สวัสดีครับผมหยองครับ
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
ปอยค่ะ
วันนี้เรา3คนรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในช่วง Teen Style
Teen Style แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะหยอง
นี่ครับเห็นไหม
เห็น
มันรู้มันคืออะไร
ที่ค่าหนังสือไงหยอง
ไม่ใช่มันมีมากกว่านั้นอีก
ช่องว่างดูดีๆดูดีๆช่องว่าง
ช่องว่างมันหายไป
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยปอย
แป๊กเนี่ยมันหายไป
เนี่ยครับวันนี้แหละเราจะมาเติมเต็มช่องว่างที่มันขาดหายไปเรารู้ไหมช่องว่างนี้มันอยู่ไหน
อยู่นี
อยู่นี่เอง
่ นี่นี่นี่
ยังงงอยู่ยังงงอยู่
ยังไงเนี่ย
เนี่ยรู้ไหมว่าเขาทำกันยังไง
นี่แหละครับ
ไม่รู้อยากรู้แล้วเนี่ย
แล้วรู้ไหมเขาเอาไปทำอะไร
อยากรู้แล้ว
อยากรู้เดี๋ยวพาไปดู
ไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ไปค่ะ
ครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อ้วนแล้วนะครับผู้ก่อตั้งบริษัท One for One ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์เพื่อสังคมครับ พี่อ้วนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องถามพี่อ้วนกันเลยว่าทำไมถึงเกิดกิจการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาได้ครับ
กิจการของเราเราเป็นกิจการเพื่อสังคมนะฮะก็คือเรา
ครับ
ทำธุรกิจที่เลี้ยงชีพตัวเองด้วยและขณะเดียวกันเราได้ช่วยสังคมได้ด้วยครับ
ครับ
One for One หรือ 141 ครับผมจะเรียก 141 ก็คือว่าเราทำสินค้าที่ได้ผลิตภัณฑ์ให้คนใจดีซื้อสินค้าเราไป
อ๋อครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างที่หายไปเนี่ยฮะช่องว่างนี้จะกลายไปเป็นของเล่นมอบให้เด็กด้อยโอกาสนะฮะ
อยากจะทราบ concept ว่ามันมี concept อย่างไรบ้างครับที่ว่าทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
คอนเซปต์ก็คือว่าสินค้าที่ซื้อไปเนี่ยฮะทุก1ชิ้นจะเกิด1ชิ้นเพื่อนำไปมอบให้เด็กที่เขาขาดแคลน
ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ของเล่นไม้ธรรมชาตินะฮะ
แล้วอย่างนี้พี่อ้วนได้เอาไปให้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ที่ผ่านมาเราก็ไปให้ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ไปให้ที่แม่สอดจังหวัดตาก
อืม ครับ
ให้เด็กมูลนิธิช่วยไร้พรมแดนที่เขาไร้สัญชาตินะฮะแล้วก็
อืม
ทุ่งแสลงหลวงแล้วก็ที่กาญจนบุรีฮะคือทุกที่จะเป็นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะฮะ
อืม
พี่อ้วนเวลาเอาไปบริจาคเนี้ยคือ
ครับ
เขาเลือกที่เองหรือว่ามีเขาขอมาอย่างเงี้ย
มีคนติดต่อมาไหมครับอย่างนี้
ใช่จะทั้งสองฝ่ายนะฮะก็คือแรกสุดเราก็มองหาแล้วก็ได้ส่งFacebook คุยกันว่าเขาทำไมเขาถึง
อ๋อ
สนใจเรื่องของเล่นไม้แล้วก็เขาขาดแคลนยังไงเราได้คุยกับเขานะฮะแล้วก็บางที่เขาก็ติดต่อมาขอความช่วยเหลือมาเราก็ คุยกับเขาแล้วก็ไปอย่างมูลนิธิช่วยไร้พรมแดนนะฮะ
อ๋อ ครับ
ค่ะพี่อ้วนคะคือพวกหนูก็อยากจะแบบทำให้น้องๆเขาบ้างค่ะอย่างเงี้ยคือต้องทำยังไงกันบ้างอะคะ
ครับ คือขอบคุณนะครับที่มาช่วยเป็นจิตอาสาเป็นคนใจดีของเราอีกทางหนึ่งก็คือ
<laughs> ครับ
นอกจากคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์141แล้วได้ช่วยให้เกิดช่องว่างที่กลายเป็นของเล่นไปให้เด็กๆแล้วเนี่ยยังมีจิตอาสาใจดีมาช่วยเราทำของเล่นจากที่ถูกฉลุออกไปใช่ไหมฮะจะสังเกตว่ามันจะเป็นเสี้ยนแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยแต่สิ่งที่เด็กจะควรจะเล่นก็คือของเล่นที่เรียบร้อยทาสี
อ๋อ ใช่ใช่ครับ แบบนี้
สีของเราเป็นสีที่ปลอดภัยด้วยนะฮะเป็นสีผสมอาหารผสมสีย้อมไม้สูตร
อ๋อ
อ๋อ
น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยกับเด็กเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงมือทำกันดีกว่าครับ
ทำไมพี่อ้วนถึงเลือกเป็นของเล่นเป็นชิ้นไม้ครับอย่างอื่น
ครับผมเพราะว่า หลังจากได้ศึกษาของเล่นนะฮะของเล่นที่เหมาะสมกับเด็กวัย 3-5 ขวบเนี่ย ควรจะเป็นของเล่นไม้ธรรมชาติเขาจะได้สัมผัสว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติที่เขาสัมผัสเนี่ยแม้แต่เนื้อไม้หรือว่าตำหนิที่มันเกิดขึ้นในชิ้นงานเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปของมัน
อ๋อ
แล้วก็ของเล่นไม้เนี่ยมันวิเศษก็คือว่ามัน เด็กเขาจินตนาการได้ มากหมายความว่า มันไม่ได้ออกแบบให้เล่นอย่างนี้เท่านั้นเด็กสามารถจินตนาการต่อได้ว่า
ใส่ล้อ
กลายเป็นใส่ล้อเนี่ยกลายเป็นรถไฟได้
อ๋อ
หรือว่าเขาพาเพื่อนไป
อ๋อ ผมเห็นชิ้นเนะครับมันน่าสนใจมากเลยครับเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงครับชิ้นนี้
อ๋อฮะ อันนี้เราจะเรียกว่าชุด DIY นะฮะก็คือเจตนาก็คือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำของเล่นให้ลูก
DIY อ๋อ
และลูกเห็นว่าเราทำให้เนี่ยก็คือความรักที่เราส่งต่อให้เขานั้นสิ่งที่เขาได้เนี่ยคือนอกจากของเล่นไม้ธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาก็ได้ความรักที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจทำให้เขา
อืม ครับ
นี่คือเจตนาของตัวนี้
มีไหมคะแบบ คนมาซื้ออย่างเงี้ยแล้วคือแบบอยากได้ตัวเนี้ยไปด้วยอ่ะอยากได้เงินเสียดายอยากได้ไหมเอาไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ ฮะ ไม่ขายครับ <laughs> แล้วทำไมไม่ขายเพราะว่าเป็นสัญญาที่เราให้ไว้กับแนวคิดของเราอะฮะเพราะว่าทุกชิ้นที่ได้ออกมาเนี่ยเราต้องไปบริจาค
อืม
อืมครับแล้วผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับพี่ขั้นตอนต่อไปนี่ต้องทำไงต่อครับ
คือหลังจากที่เราขัดเนี่ยมันจะมีฝุ่นใช่ไหมฮะให้เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยเช็ดนะฮะ
อ๋อ
เช็ดเพื่อเอาฝุ่นออกแล้วก็ตัวเนื้อไม้เนี่ยจะซึมซับเอาความชื้นเข้าไปบ้าง
อ๋อ
เราใช้สีย้อมไม้สูตรน้ำเนี่ยฮะ
ครับ
ตัวน้ำเนี่ยมันจะซึมเข้าไปได้ดีในตัวเนื้อไม้ฮะ
อืม
เดี๋ยวพอเช็ดเสร็จเราก็มาระบายสีกัน
ค่ะพี่แล้วการระบายสีนี่คือต้องมีระบายยังไงบ้างอะคะ
คืออันนี้แล้วแต่จินตนาการนะฮะ
การเลย
เราอยากส่งต่อความรักความสวยงามยังไงให้เด็กๆก็
ได้สีแล้ว
อิสระเลยฮะตามสบาย
อยากได้สีไหนก็เต็มที่เลยครับอยาก
มาวาดรูปหัวใจ
จัดเลยครับ <laughs> ได้ครับมีหลายคนทำเหมือนกันนะฮะสีที่เราเห็นเวลาเราทาไปบนไม้เนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
เพราะว่าสีที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้กลบเนื้อไม้เพราะฉะนั้นมันจะใสๆสีมันก็จะ
อ่า
ผสมกับสีเนื้อไม้สีเนื้อแท้จริงๆของไม้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะออกหวานๆอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ครับผลงานของเราก็เสร็จแล้วนะครับพี่อ้วนลองติชมนะเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
<laughs>
เด็กๆคงดีใจครับ
ก็อยากให้พี่อ้วนฝากถึงกิจกรรมเพื่อสังคมหน่อยครับ
ครับคือสิ่งที่เราทำเนี่ยนอกจากเลี้ยงชีพได้เนี่ยเรายังได้ช่วยสังคมด้วยแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นคือว่าเราได้รู้สึกดีที่เราได้ให้ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยรู้จักคุณค่าแห่งการให้เนี่ยโลกคง ดีกว่านี้อีกเยอะครับ
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนมากเลยนะคะ ที่ให้เรามาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ครับขอบคุณคัรับ
บ
ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ ก็พบกับคุณหมอสติเฟื่องได้ใน
Book Therapy
ค่ะ
ฮ่าคุณหมออยู่ไหนนะรอตั้งนานเราไม่เห็นจะมาสักทีเลย
เฮ้ยคุณคนไข้ครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณหมอเข้าใจไหมคะว่าหนูว่าเหนื่อยมากเลยค่ะช่วงเนี้ย
ก็ดูจากสีหน้าท่าทางอะเนี่ยเหนื่อยสุดๆเลยไปทำอะไรมาครับ
ใช่ค่ะคือหนูอะทำงานนั่นแหละค่ะคุณหมอคุณหมอพอจะมีอะไรที่แบบว่าช่วยให้แบบปลุกพลังใจในตัวหนูบ้างไหมคะคุณหมอ
ปลุกพลังเหรอครับคุณคนไข้
ใช่แล้วค่ะ
ปลุกพลังใช่ไหมเดี๋ยวคุณหมอขอหาดูก่อนนะปลุกพลังปลุกพลังปลุกพลังเล่มไหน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 เล่มนี้เจอแล้วคุณไข้ปลุกพลัง
ค่ะ เจอไหมคะ โอ้โห ปลุกพลังใจสร้างไฟในตัวคุณเนี่ยนะคะคุณหมอ
ใช่แล้วครับคุณคนไข้คุณคนไข้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะจะทำให้คุณคนไข้เนี่ยรู้จักชีวิตของคุณคนไข้เองและที่สำคัญเนี่ยจะปลุกพลังในตัวคนไข้ขึ้นมาได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญเนี่ยมีเรื่องราวของจิตวิทยาด้วยเกี่ยวกับ EQ ความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง อ่านแล้วเข้าใจง่ายที่สำคัญมีภาพประกอบด้วยเห็นไหม
ไหนคะ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วไฟในตัวหนูอะแบบมันจะลุกโชนเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
โอ้โหเรียกว่าแทบเรียกรถดับเพลิงมาไม่ทันเลยเหรอครับคุณคนไข้ครับ
คุณหมอก็พูดจะเห็นภาพเลย ถ้าอย่างนั้นหนูขอยืมไปอ่านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับคุณคนไข้แต่คุณคนไข้ก่อนจะอ่านนี่นะคุณคนไข้โทรหาคุณหมอก่อนนะครับ
ทำไมต้องโทรหาคุณหมอด้วยล่ะคะ
หมอจะได้เรียกรถดับเพลิงให้ยังไงครับ
โอ้ยคุณหมอหนูว่าคนนะคะไม่ใช่ถังแก๊ส
ก็ล้อเล่นครับคุณคนไข้รีบกลับไปอ่านแล้วกันครับจะได้เพิ่มพลังในตัวของคนไข้ได้อย่างแน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
สภาพแวดล้อมที่จำเจทำให้ชีวิตเราหมดไฟ ปลุกพลังใจสร้างไฟในตัวคุณอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำในวันนี้ครับ